วันนี้ไปซื้อกาแฟ <coughs> ไปก่อน ไม่ต้องตามเลย ซื้อกาแฟบรรยากาศดีมากเลยยามเช้า <coughs> เช้านี้ที่สดใสกทม <coughs> ต้องคอยมอง <coughs> ต้องคอยมองเพื่อนที่มาหลาย กาแฟเย็น
ดู ติดช่องเปิด
add ไลน์ไปแล้ว
โอเคโอเค
add ไลน์ไปนะ
มาฮอดบ่เหิงล่ะ แก้วมาติ อ๋อ แก้วมา ส่งมาบ่ทัน บรรยากาศดีๆ ยามเช้า พระเณรบิณฑบาต บรรยากาศดีๆ เช้านี้ที่สดใส เช้านี้ที่สดใส ไผน้อแอบเบิ่ง สวัสดีครับ ผู้ใดเข้ามา กินกาแฟเด้อ ชื่นใจ ปิดปากก่อน ต้องคอยปิดปากตลอด ยังต้องป้องกันอยู่ เดินขึ้นห้อง บันไดลั่นเอียดเลย คือบ่ได้หนักปานใดนะ ถึงห้องแล้ว ถึงห้องแล้วถอดหน้ากากได้ <coughs> โอ้ย เปิดไฟ เปิดไฟ จิบกาแฟต่อ โอ้ย มื้อนี้ว่าง <coughs> มานั่งไลฟ์สดเล่นๆ บ่มีแนวเฮ็ด เสียงพัดลม สวัสดีครับ ผู้ใดน้อเข้ามา คือบ่เห็นแชท โอ้ย สวัสดีครับพี่บัว สวัสดีครับพี่บัว มาไลฟ์สดเล่นๆ ครับพี่บัว พอดี สวัสดีครับ คิดถึงคิดฮอดคือกันครับพี่บัว คิดฮอดกัน สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีครับป้าแขก สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าแขก สวัสดีครับพี่บัว ขอให้ทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดถึงทุกๆคนครับ พอดี ไม่มีคลิปจะลงก็เลย มาถ่ายมาไลฟ์สดเล่นๆ <laughs> บ่มีหยังสิเฮ็ด เดี๋ยวก็ลงแล้วล่ะครับ เพราะว่า อีกสักพักก็สิ สวดมนต์ไหว้พระยามเช้าเนาะ จะสวดมนต์ไหว้พระ ขอบคุณป้าแขกขอบคุณพี่บัวเด้อครับ ที่แวะมาทักทายกัน เพราะว่า อีกสักพัก ผมก็สิลงแล้วล่ะ ผม สิสวดมนต์ไหว้พระสิถวายน้ำพระเนาะ บ่ได้ มาไลฟ์สดดน มาเล่นๆ มาทักทายเล่นๆซื่อๆครับ ขอบคุณป้าแขกเด้อครับ ขอบคุณพี่บัว สิไหว้พระสวดมนต์ครับพี่บัว เดี๋ยวจะไปทำงานสาย ย่านไปทำงานสายครับพี่บัว พี่บัวผ่านกฎแล้วบ่ครับ คิดฮอดลูกชายพี่บัวอยู่เด้อครับ สวัสดีครับ พี่สาคร พี่สาครเนาะคำสิงหงทอง สวัสดีครับ อ๋อพี่บัวบอกยังบ่ผ่าน ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ ขอบคุณพี่สาคร ขอบคุณป้าแขก ขอบคุณพี่บัว ผมสิลงละครับ เพราะว่าสิ สวดมนต์ถวายน้ำพระครับ จำได้ครับพี่สาครจำคำสิงหงทองได้ <laughs> ขอบคุณ <coughs> ขอบคุณพี่สาครเด้อครับ ขอบคุณพี่บัว ขอบคุณป้าแขก ผมสิลงละครับพี่สาคร ผมสิ สวดมนต์ไหว้พระสิถวายน้ำพระ เดี๋ยวสิไป ทำงานสายเนาะครับ ย่านไปทำงานสาย ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจเด้อครับบ่ได้มาอยู่นานหรอกครับ เพราะว่า ย่าน ป้าแขกบอกพี่บัวขา ก็ ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณ ขอบคุณ ตั้งขายขนมบอ หมายถึงผมบ่ครับ ขายอยู่ครับ <laughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณไผเนาะ ท่านผู้ชม4 ล้านคน กำลังสิลง กำลังสิลงครับ แค่นี้เด้อครับ พี่บัว พี่สาครป้าแขก ผมสิลงแล้วพอดีสิไหว้พระสวดมนต์เนาะครับสิ เดี๋ยวสิไปทำงานสายเนาะครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะครับ ต้องขออภัยมืออีกมือหนึ่งบ่ว่างเนาะครับ มืออีกมือหนึ่งบ่ว่างได้ไหว้มือเดียวขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณพี่บัว ขอบคุณ ป้าแขก <coughs> อ๋อพี่บัวบอกว่า อีกเลิฟจ้าขอบคุณ ขอบคุณครับ พี่บัวขอบคุณหลายๆขอบคุณ ทุกกำลังใจเนาะครับ ที่มาให้กำลังใจยามเช้า พอดีลงไปซื้อกาแฟ ชื่นใจ กินกาแฟยามเช้าชื่นใจ กะแค่นี้ <coughs> อ๋อ พี่บัวบอกว่า รอก่อนรอก่อน <coughs> พี่บัวบอกว่ารอก่อนรอก่อน ถ้าพี่ต้อนงัว <laughs> ได้ครับพี่บัว รอแป๊บหนึ่งก็ได้ รอพี่บัวแป๊บหนึ่งเนาะครับ ก็ถ้าพี่ สาครหรือป้าแขกมีธุระก็ไปเฮ็ดได้เด้อครับ ไปทำธุระได้เพราะว่า บ่นานผมก็สิลงแล้วครับ เพราะว่าสิไหว้พระครับสิไหว้พระ สิถวายน้ำพระ สิสวดมนต์ครับ พี่บัวพอดีเพิ่นบอกว่ารอแป๊บหนึ่งตอนงัวอยู่ว่าซั่น <laughs> ตอนงัวอยู่ ตอนวัวอยู่ บรรยากาศกะร้อนๆหนาวๆ พี่บัวบอกว่า ติดด่านอยู่ว่าซั่น คันหู อันนี้บ่แม่นเพลงเด้อครับ คันอีหลี <laughs> คันจริง ๆ คันหูเนาะ บ่แม่นเพลงบ่แม่นเพลง คันหู ก็จริง ๆ ก็อยากไลฟ์สดนานๆอยู่ครับ เพราะว่า บ่ได้โอ๊ยบ่ได้ไลฟ์โดนแล้ว ก็ลืม บรรยากาศเก่าๆหมดแล้ว ลืมการไลฟ์สด ลืมหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง คิดถึง เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สมัยที่ร่วม ไลฟ์สดกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ <coughs> แค่ <coughs> ขออภัยครับ แค่นี้เด้อครับ พี่บัวขอบคุณหลายๆครับ ผมสิลงแล้วเด้อครับ สวัสดีครับ พี่บัวขอบคุณหลายๆขอบคุณป้าแขกขอบคุณพี่สาครเนาะครับ ขอบคุณพี่บัว พี่บัวมาสองบ้านเลย สวัสดีเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณเด้อครับ บ๊ายบาย กดลงหมองใดแล้วเนาะบัดนี้ เอา พาฟิน พาฟินสวัสดีครับกำลังจะลงแล้วพาฟิน พาฟินสวัสดีครับพาฟินบ๊ายบาย สวัสดีเด้อครับพาฟิน เนี่ยพาฟินบอกแป๊บหนึ่ง พี่บัวแค่นี้ก็ได้บ๊ายบายพี่บัวบ๊ายบายพี่คำสิงพี่สาครเนาะปะแขก พาฟิน <coughs> พาฟินบอกว่าแป๊บหนึ่ง ลงได้ยังพาฟิน พาฟินเห็นหน้ายัง พาฟินคู่จิ้นคู่เลิฟ สวัสดีพาฟิน พาฟินบอกว่า ติดอยู่ มื้อนี้พาฟินคู่จิ้นเพิ่นไป ฉีดยา บ๊ายบายเด้อพาฟิน ลงได้แล้วบ่พาฟิน สิลงเลยได้พาฟิน สวัสดี สวัสดีแอดพาฟินคู่จิ้นคู่เลิฟแค่นี้เด้อพาฟิน บ๊ายบายเด้อพาฟิน พาฟินบ๊ายบาย ตื่นเช้าหน้าตาสดใสค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเช่นกันพาฟิน สวัสดีเด้อครับลงละเด้อบัดนี้พาฟิน ลงก่อนพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ สิสวดมนต์ไหว้พระสิถวายน้ำพระเนาะครับ